โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มครึ่งลอนดอนดาร์บี้แมตช์ของพรีเมียร์ลีกนะครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้พี่เจจะมีภาคสดทางหน้าช่องคลึงลูกหนังรอติดตามนะครับทั้งสองทีมมี 18 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 เท่ากันเป๊ะเลยนะครับเชลซีเกมลีกล่าสุดบุกเสมอแมนยูมา 1-1 ในคอนเฟอเรนซ์ ก็เอาผู้เล่นชุด 2 นะครับเปิดบ้านถล่มนออามา 8-0 นะครับแน่นอนเอนโซมาเรสกาพักผู้เล่นตัวจริงยกชุดนะครับในเกมยุโรปดังนั้นจะกลับมาหมดนะครับประตูโรเบิร์ตซานเชสเกมรับกุสโตโฟฟาน่าโควิลริสเจมอย่างเงี้ยครับแดนกลางก็จะกลับมาเป็นไกเซโดกับลาเวียนะครับแนวรุกมาดูเอเก้โคพาเมอร์เปโดเนโตกองหน้านิโคลัสแจ็กสันนะครับเรียกว่าน่าจะเปลี่ยนยกชุดครับในขณะที่อาร์เซนอลเกมลีกนัดล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลมา 0-1 แถมกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกบุกแพ้อินเตอร์มิลานมา 0-1 นะครับมิเกลอาร์เตต้ายังหมดสิทธิ์ใช้งานริคาโดคาราฟิออรี่กับโทมิยาสึแต่ว่าตามข่าวเนี่ยแม่คือดีแคลนไรซ์อาจจะต้องกัดฟันเล่นนะครับแต่ดูแล้วก็ค่อนข้างลำบากนะครับประตูก็ดาบิดรายาเกมรับไว้ซาลิบากาเบรียลทิมเบอร์นะครับแดนกลางถ้าไลซ์ลงไม่ได้ก็จะเป็นปาเตมิเกลเมริโนแล้วก็ข่าวดีคือมาตินโอเดกาดเนี่ยลงสำรองในเกมกับอินเตอร์ก็มีโอกาสได้เล่นนะครับแนวรุกก็บุกโยซาก้ามาตินนาลีไคฮาแวสโดยมีกาเบรียลเชซุสเป็นตัวสอดแทรกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ 2-2 ที่บ้านเชลซีบ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลถล่ม 5-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลยังเหลื่อมนิดๆนะครับแม้ว่าจะมาเยือนแม่แต่ดูแล้วเชลซีได้เปรียบจริงๆนะครับแม้ว่าจะเล่นคืนวันพฤหัสแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเปลี่ยนยกชุดในขณะที่อาร์เซนอลเองจะว่าไปมีปัญหาเยอะจริงๆนะครับช่วงนี้ขาดความมั่นใจครับหน้าวัดใจเชลซีเจ้าถิ่นนะครับศักดิ์ศรีลอนดอนดาร์บี้ด้วยครับซื้อ2มุมเชลซีในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็พลิกชนะเลยครับให้เชียร์เชลซีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย